สบายดีอีพ่ออีแม่ มื้อนี้สิพากันไปตลาดว่าซั่น แต่ว่าลูกหันถูกจ่มแต่เช้า จ่มหยังบัดติ น้ำมันเบิด <laughs> เพิ่นว่าโอ้ยเมียข่อยขี่รถบ่เคยใส่น้ำมันเฮาว่าสิมาเคยใส่น้ำมันจั่งใดใส่บ่เป็นเนาะกะท่าแต่อ้ายนี่แหละมาใส่ให้ก็ว่าซะแหละ <laughs> เขาเจ้าเว้าลูกก็บ่เถียงจักคำได้เพราะว่าเขาเจ้าเว้าความจริงเนาะยอมรับผิดทุกข้อหากันยังว่ามื้อนี้ <laughs> โอ้ยไผเป็นคือลูกแด่นี่นะยอมจำนนเรื่องใส่น้ำมันนี่เนาะโอ้โอ้โอ้ยท่าแต่ผัวกันยังว่าเอ้าย่าแล้วเนาะเพิ่นเว้าเฮาเฮาก็ยอมรับความจริงเนาะเพราะมันเป็นความจริงเด้เนาะสิซื้อเลขก็สิถูกบ่ฮู้มื้อนี้ถูกจมแต่เช้าก็ได้เนาะ <laughs> ไปไปมื้อนี้ลูกสิพาไปตลาดมื้อนี้นะไปตลาดไกลเติบอยู่ใน Chicago เนาะอันไปตลาดเอเชียหันออกไปเบิ่งว่าเขาเจ้าขายหยังแหน่แต่ว่ายังบ่ฮอดตลาดเมืองซอยลูกเด้อนี่นะอีตานี่นะจะแม่นเราเฮ็ดเป็นแต่หัวแล้วเอารถถีบแล้วหั่นนะไปใส่อันสกูตเตอร์อันไฟฟ้าหั่นนะแล่นปั่นรถก็ยังว่าเอ้ามาฮอดตลาดแล้วเนาะเบิ่งเขาเจ้าขายบักไม้พุ่นนะบักยำใหญ่ลิ้นจี่สองดอลเก้าเก้ายำใหญ่สามดอลเก้า สามดอลเก้าเก้ามังคุดเก้าดอลเก้าสิบห้าโอ้ my god บักแพงๆเลยเอ้าซื้อเครื่องแล้วก็พากันออกมาแวะกินข้าวเนาะทางอันใกล้ๆห้านหั่นแหละเบิ่งพุ่นน่ะห้านไทยห้านเขาเจ้าแต่งเป็นตาฮักตาฮัก ลูกสิลองสั่งอาหารเบิ่งก่อนเด้อว่ามันสิ มาแล้วมาแล้ว มาห้านอาหารไทยเนาะมาสั่งโอเลี้ยงกับชานมเย็นลองกินเบิ่งจอกเพิ่นหั้นนะเป็นตาแพงแต่แพงเฮ็ดจอกน้อยๆอันนี้หันแม่นสปริงโรลแต่ว่าเนื้อในบ่แม่นสปริงโรลเขาเจ้าเฮ็ดอันเป็น character ของเขาเจ้าเนาะอันเขาเจ้าเฮ็ดเอาผัดกะเพราไก่หั้นนะเอามาห่อเอามาห่อแล้วก็ไปทอดเป็นอันสปริงโรลมื้อหน้าลูกก็สิได้ไอเดียไปเฮ็ดลองเบิ่งก็แซ่บๆเด้ล่ะกินร้อนๆเนาะนี่แล้วก็พากันสั่งฝือเฮือมากินคนละอันถ้วยเขาฮ้องว่าหยังเกาะก๋วยเตี๋ยวเรือ <laughs> ต้องฮ้องให้มันสมชื่อกับเจ้าได้เนาะ <laughs> อาหารไทยเด้มันก็แซ่บเด้เฝอเฮือเขาเจ้าใส่เลือดใส่กะทิเด้เนาะน้ำเฝอเขาเจ้านะก็แซ่บเนาะดีกว่าเฮาเฮ็ดเอง <laughs> พุ่นน่ะเบิ่งถ้วยกับเจ้าพุ่นน่ะสมคำว่าเฝอเฮือถ้วยคือเฮือนี่แหละ เป็นตาแพงตาแพงเครื่องปรุงเพิ่นก็ได้ก็มีทุกอย่างหักหอมหอมได้กินอันบัวละพาเขาเจ้าเนาะแล้วก็กินกับอันลูกซีนหั้นนะเนื้อเปื่อยหน่อยนึงใส่เฝองูอันเฝองัวเด้เนาะเฝอซีนงัวเบิ่งจอกเลี้ยงเขาเจ้ามือซอยลูกเด้เป็นตาแพงกว่าแท้ว่าก็แซ่บแซ่บเด้ล่ะกินแก้ฮ้อนแท้ว่าฮ้อนฮ้อนมื้อนี้นะย่างบ่ใส่พุ่นน่ะหน้าจนว่าขึ้นพื้นเบิดจักว่าหน้าเป็นอีหยังมันฮ้อนแฮงเอ้าเว้าไปพากไปก็อื่นน้ำลายไปนำแซ่บเด้อมาเด้อมาเด้อฮอดยามกินแล้วพุ่นน่ะมาชิมรสชาติอาหารไทยเนาะอาหารไทยอยู่ไสก็แซ่บไปเฮาเป็นอันอาหารไทยอยู่ไสก็แซ่บก็คือเฮาหั้นแหละอาหารลาวอยู่ไสก็แซ่บเนาะ
สบายดีอีพ่ออีแม่ มื้อนี้ลูกเอาข้าวลอซอง ไปซื้อข้าวลอซองอยู่ร้านไทยมาเนาะ โอ้ย เบิ่งพู้นน่ะ มาใส่ตู้เย็นไว้คืน คืนหนึ่งบ่ นี่แหละ แต่ว่ามันแปลกๆ มันก็หอมๆได้ล่ะ เบิ่งลูกกะเทกะทิใส่ แต่ว่ากะทิมันบ่แม่นกะทิ ซีมไปละ ข้าวลอซองหั้นแซ่บ แต่ว่ากะทิบ่แม่นกะทิ เขาเจ้าใส่นม มันก็แซ่บแปลกๆเนาะ เพราะว่าเราบ่เคยกินแบบว่า อ่ำ ข้าวลอซองนมซี้น่ะ โอ้ย ใส่นมใส่น้ำตาล ไคแต่ลูกมีอันบักถั่วนึ่งไว้เนาะ เอา เอามาตักใส่ เอาน้ำก้อนใส่ ขาดแต่อย่างเดียว บักแตงเนาะ เฮ็ดร้อยบักแตงข้าวลอซองตอนหัวไก่หั้นนะ เอาไว้คืนหนึ่ง บ่มีเวลากินเนาะ ละของกินก็หลายอย่างหลาย บัดสิหันมากินว่าซั้นมันจนเป็นหัวไก่คืน <laughs> ก็แซ่บอยู่แซ่บแปลกๆบ่คือมันหักบ่คือ original แบบบ้านเฮาเนาะบ่คืออันอันเพิ่นเฮ็ดขายแล้วใส่กะทิสดๆหั้นน่ะเนาะ อันนี้สงสัยเขาเจ้าเฮ็ดขายแบบเฮ็ดเอาไว้ดนแล้วเขาเจ้าบ่ใส่อันบ่ใส่กะทิ ใส่นม มันก็เป็นอาการแปลกๆ แต่ก็แซ่บอยู่แต่บ่แต่บ่แซ่บสุดหั้นนะก็ลองกินแปลกแนวแปลกๆเบิ่งเนาะ คนอยู่ต่างประเทศก็เฮ็ดแปลกๆก็ยังว่า โอ้ย ลูกก็บ่เคยกินจักเทื่ออันข้าวลอซองใส่นมเนาะแม่นผู้ใดเคยกินแด่